นาทีระทึกครับ เอฟ ซี ครับ โชว์ครับ โชว์ นี่เป็นการโชว์ครับจาก
ใส่เธอ
ฟาร์มจระเข้ครับ สมุทรปราการครับ
ท่านผู้ชมรอดูอยู่ ชืบ
อื
ชืบ
ม อืม
ไม่กัด
อืม
โอ้
โอ้ย
ย กัดแล้ว ไหนดูซิจระเข้กัดบาบเลย
อ้าย <laughs>
โอ้ หายเลย
เออ
โอ้ยังอยู่ครบห้านิ้ว ตบมือครับ ตบมือ โอ้โห จระเข้งับไม่ทันเลยทีเดียว ใส่เข้าไปจึ๊บจึ๊บเลยนะครับ
อุ้ย
เอาเชิญครับ
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนมุมซะหน่อยครับ เดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนิดนึงครับ
เชิญสาดน้ำครับ ครับผมยากมากเลยทีเดียวนะครับ
เป็นไอเคตัวที่สองครับ ที่จะมาโชว์ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าอยู่ในบ่อนี้หลายตัวครับ
เห็นไหมครับ บอกแล้วว่ายากมาก
แต่ก็จะเป็นพี่ๆ
ที่จะเอาจระเข้ขึ้นมาโชว์บนราวแสดงนะครับ
ทีมงานโชว์ครับ เขาก็จะคัดเลือกว่าตัวไหนที่ใช้ได้ครับ
ช่วงนี้ยุคนี้นะครับ
ในส่วนของเอ่อ ในส่วนของนักท่องเที่ยวครับ ท่านผู้ชมครับ
เอาเชิญครับ
ไม่ค่อยเยอะนะครับผม
ขึ้นมาแล้วครับ
บางตา บางตานะครับ
เป็นจระเข้พันธุ์น้ำจืดนะครับ สามเมตรเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับจระเข้ตัวนี้
ในส่วนนี้ก็จะ แบงค์ยี่สิบครับห่อเหรียญสิบเหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบเหรียญห้าครับ
ยาวใหญ่เลยทีเดียว น้ำหนักก็ สองร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ
โยนลงไปให้กับ พี่ๆทีมงานที่ทำการแสดงโชว์ครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับผม
โอเค อาปากเลย ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สมภพจะโชว์กันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุมวันมอไทม์
อือหือ
จ่าย
ตัวใหญ่มากครับเอฟซีน่ากลัว
แล้วเดี๋ยวโฆษก เดี๋ยวโฆษกก็ไม่มองหรอก โจ๊กเกอร์
อืม
เอาเลยวันมอ โอ้ย
โอ้ย
งับบึมเลย
เอามือใหญ่นะครับเมื่อกี้นะครับ อื้อหือ ดังครบเลยครับ
เรียกอะไรเมื่อกี้กุ๊กกุ๊กหรือ
อืม อืม
ไม่ได้ยิน
อืม
เรียกกันแปลกๆ โอ้ย
โอ้ย
งับเบิ่มเลยทีเดียว
อืม เปลี่ยนครับ เปลี่ยนคน
งวดนี้อย่าลืมนะครับ สี่ห้า
คนที่เคยเอามือแหย่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนคนที่จับหางมาแทนแล้วคราวนี้คนที่เคยเอามือแหย่ก็
เอาเลย ศีรษะมุดเข้าไปยังครับยังยังยัง
โอ้ย
ชื
โอ้ย
นี่ส่งยิ้มหวานหวาน
มุมกล้องไม่ได้ เอฟ ซี ผมมาอยู่ด้านหลังเนี่ย
โอเคครับออกมาปลอดภัยครับเยี่ยมจริงๆเลยทีเดียว
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด เอาหัวเข้าไปในปากไอ้เข้เลย เอฟ ซี เห็นนะครับ ก็จะมี โอ้มีแต่
ขอบคุณครับขอบคุณคร
แบงค์ยี่สิบห่อเหรียญนะครับ โยนลงัไปนะครับ
บ
เป็นขวัญกำลังใจให้กับ
ขอบคุณคร
พี่ๆในการโชัว์นะครับผม
บเห็นไหม
เนี่ย ตอนนี้ก็
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงตบมือและรางวัลน้ำใจที่มอบให้หนุ่มน้อยนักแสดงของเราทั้งสองนะครับ
กำลังมาเก็บ เอา เงินหรือว่าสินน้ำใจที่ อ่า นักท่องเที่ยวครับ ได้โยนลงไปนะเนี่ยฮะ
ชมกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ถ่ายรูปทั่วๆถึงๆกันหน่อย
ก็จะมีโยนลงมานะ
ขอบคุณครับ
อืมโอเค ตอนนี้ชัดแน่นอนครับเอฟ
อ๋อจริงเหรอ
ซี ครับ เพราะว่าหันมาแล้ว หันมาฝั่ง ที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอแล้วครับ ก็ เอฟ ซีคิดดูว่าเอามือเข้าไปนะครับเวลามันงับอะดังปึ๊กเลยนะ
ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ One more time
แต่อันนี้จะเอาหัวเข้าไปนะครับผม จะเอาหัวเข้าไปนะครับ
ครับ หัวอยู่ในปากอย่าเพิ่งโยนเหรียญลงมานะครับขอบคุณครับ
อืม
คือ
เฮ้ย
เตรียมกล้องไว้ครับจะใส่เข้าไปแล้ว
เอ้ย
มันงาก็เอาออกมาสิ
โอ้ยสุดยอดครับ
โอเค
สุดยอด ก็ คุ้มค่าที่ผมรอครับ
อ้าวเชิญลงไปได้แล้ว
เพราะว่าผมมาตั้งแต่แปดโมงเช้า แล้วก็รอบเก้าโมงก็ได้เลื่อนนะครับ
จะได้เอาจระเข้ตัวใหม่ขึ้นมาโชว์บ้าง
รอบเก้าโมงทางฟาร์มก็ได้เลื่อนการโชว์ครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวมีน้อยมากครับ พูดตรงมีผมกับแฟนสองคนครับที่ขึ้นมารอบเก้าโมง
โชว์แต่หน้าเก่าๆเหมือนนักแสดงนะครับท่านผู้ชมจะเบื่อ
ทางฟาร์มหรือว่าทางสวนสัตว์ก็ได้ เลื่อนที่จะแสดงโชว์ในรอบเก้าโมงครับ ก็เลื่อนมาเป็นรอบสิบโมงเช้า ผมก็เดินในพื้นที่ของสวนสัตว์ ฟาร์มจระเข้นะครับ สวนสัตว์สมุทรปราการเนี่ย
ดูครับสองหนุ่มของเราก็ขอบคุณคร
แล้วก็ทานข้าวกันตอนเก้าโมงครึ่ง ทานัข้าวเสร็จก็พอดีครับ
บ สองหนุ่มของเราก็จะไปเอาจระเข้ตัวใหม่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเหมือนเดิมนะครับ
มาดู มาดูโชว์พอดีครับ นี่ฮะ
ตัวเล็กๆไม่โชว์หรอกครับ
นี่ก็เป็น ท่านผู้ชมนะครับผม ก็หรือว่านักท่องเที่ยวนั่นเอง ก็ไม่เยอะนะครับ มีน้อย มีน้อยแต่ก็ยังเปิดนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์กันไปนะครับสำหรับ สวนสัตว์ฟาร์มจระเข้นะครับ สมุทรปราการยังเปิดนะครับผม นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวได้ ถึงว่า
เอาขึ้นมาครับขึ้นมา
จะเป็นโควิดอยู่แต่ก็ปลอดภัยนะครับ ประเทศไทยก็ถือว่าติดเชื้อน้อย
ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆขู่ด้วย
ก็ safe นะครับ คือการใส่แมสใส่หน้ากากเข้ามาเที่ยวกันนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ พี่ๆทีมงานที่แสดงครับ
ขึ้นมาอีก
ลงไปไล่ไอ้เข้ขึ้นมาจากน้ำครับ จากบ่อ อืม สุดยอดมาก เอฟ
โอเคครับ
ซี
ในวันนี้เสียงโฆษกไม่ค่อยดีนะครับโฆษกปวดฟันนะครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นครั้งแรกของอ่าคนอีสานไกลถิ่นครับ
ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ที่ได้มา
ปกติแล้วจะเป็นคนเสียงหล่อมากนะครับ
เยี่ยมชมหรือว่ามาเที่ยว
วันนี้ปวดฟันนะครับ
สมุทรปราการแล้วก็ อ่า มาที่สวนสัตว์ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการแห่งนี้ครับผม
ขึ้นมาแล้วครับเป็นจระเข้พันน้ำจืดนะครับโอ้โห
ก็ได้มาดูการแสดง ที่ระทึก นะครับ ถือว่าหวาดเสียวนั่นทีเดียว ที่พี่เขาเก็บอยู่นั่นก็คือเงินนะครับผม
ชื่อ
เป็นเงินนะครับ เงินที่ทาง
จ้า
ทาง
ระวังหมีจ้องมังจ้าเอา
เป็นเงินที่สินน้ำใจ จากนักท่องเที่ยวที่โยนลงไปนะครับผม นี่ครับ
อืม
มีการจุ๊บ
ชื่นใจ
จุ๊บไปเข้ด้วยครับ เออ ข่าว
จุ๊บให้จระเข้อารมณ์ดีก่อน
อืม
คราวนี้สมภพนะครับจะเอาศีรษะใส่เข้าไปบ้างนะครับคนละแบบคนละท่ากับยอดชายนะครับ
เอ้ยนี่ฮะ เอฟ ซี ครับ
นี่มือขวาจับปากบนนะครับ เงยหน้าส่งยิ้มเอาศีรษะมุดเข้าไป
เอาเข้าไปแล้วนะครับ ทั้งงึบกัน โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะครับ
ยิ้มหวานหวาน
อืม
มองซ้ายมองขวา
โอ้ สุดยอดจริงๆ สุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับออกมาปลอดภัย
อืม อืม เงินนะครับผมที่ร่วงลงมานะครับนั่นคือเงินนะครับสินน้ำใจนะครับผม
ชมกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุมนะครับ
อืม อืม นี่คือโชว์นะครับ
รางวัลได้มานะครับฝากกับจระเข้ไว้
โชว์
ครับวางหมอชื่
เข้าเข้า โอ้ย
อ
เข้าไปแล้วครับเอฟ
ยิ้มด้วย
ซี ครับ เข้าไปแล้วครับ จะซูมไม่ชัดๆครับ
โอเค
นี่ฮะ โอ
โอ้พระเจ้า
้สุดย
ออกมาปลอดภัยครับเยี่ยม
จอร์จ มันยอดมาก
อด
จริงๆเลยทีเดียว
นี่ฮะ ก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงนะครับ เอฟ ซี ครับ ต้องบอกไว้เลยว่าผู้เชี่ยวชาญจริงๆสุดยอด
โอ้สมภพนะครับบอกให้ยอดชายนะครับหยิบเอาเงินในปากจระเข้ออกมา ดูครับ
ตอนนี้ก็จะเอาเงินนะครับ
ค่อยๆหยิบนะครับชื่อ
ก็คือเป็นสินน้ำใจ
โอ้ย
ก็จะเอาเงินออกมาจากปากไอ้เข้ครับ
เสียงอะไรฟ้าผ่า
ที่นักท่องเที่ยวนะครับ โยนลงไปให้แล้วก็
ตกใจหมด
ทางพี่ๆเขาได้โยนเงินต่างๆเข้าไปในปากจระเข้ไว้
อยู่เงียบๆครับจะล้วงออกมาให้หมดเลยชื่อ
แต่เวลาเก็บเอาเงินก็คือต้องเอามือล้วงเข้าไปในปากไอ้เข้อย่างเงี้ย สุดยอดครับผม อืม
โอ้ยข้างในไม่มีแล้ว เอาออกมาได้แล้วไม่เบ
เฮ้ยบาดเสียวจริงครับ
ข้างในไม่มีนะครับ ครับเรามาติดตามชมโปรแกรมต่อไปนะครับ สมภพจะโชว์กันบ้างนะครับ
อืม
สมภพเขาก็จะสไลด์มานะครับ เอาเงินมาคืนกับจระเข้ตัวนี้ เตรียมกล้องไว้ดีๆนะครับเผื่อเบรกไม่ทัน
เอาละครับ ตอนนี้ก็จะมาเป็นช็อตเด็ดแล้วนะครับ เอฟ ซี
ว้าบ
สไลด์มาแล้วครับเอฟ ซี โอ
โอ้
ย
เอามาคืนสำเร็จครับ
แต่หัวไม่ได้เข้าไปนะ เอฟ ซี นะ
เบรกดีครับเบรกดี
หัวห่างพอสมควรนะครับ ห่างจากไอ้เข้นิดนึง โอเค
ติดตามชมลำดับต่อไป
อืม
โปรแกรมต่อไปนะครับ สองหนุ่มของเรา นี่ครับ สมภพก็จะอุ้มจระเข้ขึ้นมานะครับ
นี่ฮะ เอฟ ซี ไอ้ส่วนที่ว่าที่นอนอยู่นี่นะฮะ เงินอยู่ในปากนะครับ เงินที่เป็นสินน้ำใจจาก นักท่องเที่ยวนะครับ โยนลงไปให้นะฮะ นี่ฮะ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับแต่ว่าทางสวนสัตว์ยังเปิดอยู่นะครับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการยังเปิดนะ
สมภพลากมาแล้วนะครับ
เอฟ ซี มาเที่ยวกันได้ครับ มาชมมาเที่ยวกันได้
ติดตามชมกันต่อไปนะครับ โปรแกรมนี้
ในส่วนตั๋วค่าเข้าชมนะครับของคนไทยนะครับ ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท แต่ในส่วนเด็กนี่ผมไม่ได้ถามนะ เพราะว่าแฟนผมเป็นคนไปซื้อ ก็เลยไม่ได้ข้อมูลในส่วนเด็กมา เดี๋ยวขากลับออกไปผมจะถามแล้วก็จะลงรายละเอียดไว้ในคลิปว่าเด็กราคาเท่าไหร่ แต่ในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ดูนะครับ
จากที่ผม search
สมภพจะอุ้มจระเข้ให้ท่านได้ชมกัน
ใน Google นะ นักท่องเที่ยวต่างชาติผู้ใหญ่ สามร้อยบาทนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับจะไปอุ้มจระเข้
เด็กสองร้อยบาท นั่นคือข้อมูลเก่านะครับ เพราะว่าข้อมูลเดิมที่ผมได้ดูใน Google
จระเข้วัยรุ่นนะครับปราดเปรียวว่องไวแหวงถึงหางเลยนะครับ
ที่เขาเขียนไว้ก็คือคนไทยผู้ใหญ่หกสิบบาทนะครับ
แหวงกัดปลายหางตัวเองเลยจระเข้ครับ โอ้โหดุร้ายมาก
เด็ก สี่สิบบาท หรือเท่าไหร่นี่แหละที่ผมจำไม่ผิดนะ ในส่วนนั้นแหละ หรือสามสิบบาทนี่แหละ
ไม่ได้มัดมือมัดปากมัดแขนมัดขามันไว้แล้วครับ
แต่ตอนนี้อัพนะครับอัพขึ้นมาเป็น
ต้องคอยระวังดีๆ
ผู้ใหญ่คนไทย แปดสิบบาทนะครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็เล่นอยู่ครับเล่นกับไอ้เข้ในน้ำอยู่นะ
ดื้อมากนะครับดิ้นสุดฤทธิ์เลยทีเดียว
ตัวไม่ใหญ่นะครับตอนนี้นะครับ
ดูครับจะอุ้มขึ้นมาโชว์ได้สำเร็จหรือเปล่า
จะอุ้มนะครับผมจะอุ้มมาโชว์
โอเคไหมครับ ระวัง ไม่อยู่นะครับ นักแสดงเหนื่อยก่อนแล้วครับ ก็จะอุ้มได้ ดื้อมากนะครับ นี่นะครับ จะแว้งมากัดนักแสดงอย่างเดียว ไม่เป็นมิตรเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญแค่เท่านั้นนะครับ
โอเคไหมหนึ่งสองสามตึ๊บขึ้นมาแล
นี่ครับ อุ้มเรียบร้อยค้รับผม
วโอ้โหสู้เก่งอ่ะโอ้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆโอเคครับพร้อมกันแล้วนะครับยอดชายชืบนี้เป็นยังไงครับท่านี้
สุดยอดมากครับ แต่พอดีเขาหันมานู่นนะเขาไม่ได้หันมาหาผมนะ เอฟซีนะ อืม
ส่งยิ้มด้วย
เลยไม่ได้เห็นนะครับ ว่าหันไปฝั่งนู้นนะครับ
อีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุมนะครับอีกหนึ่งฝั่ง
หันมาแล้วครับจะได้เห็นนะ โอเคแล้วฝั่งนี้จะได้เห็นครับ
ท่านผู้ชมได้ถ่ายรูปเก็บไว้ดูเล่นกันนะครับช
ฝั่งนี้เห็นนะครับ
ืบนี่
เอฟ ซีครับ เห็นนะครับ
บอกก็ได้ถอนหายใจเฮือกเลย
นี่ฮะ นี่ฮะ
โอเค
คนหนึ่งอุ้มนะครับ คนหนึ่งเอาหัวเข้าปากนะครับนี่ฮะ
เยี่ยมยอดเลยทีเดียว
สุดยอดครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับอุ้มอย่างกับลูกครับโอเคครับ
ครับสำหรับการแสดงโชว์ในรอบนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับบายบาย
ก็สำหรับโชว์ครับ เอฟซี สำหรับโชว์
พบกันใหม่นะครับสิบเอ็ดนาฬิกานะครับรอบต่อไป
อ่าจาก ทาง ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับ
นะครับ
ก็จบลงแล้วนะครับผม เอฟ ซี ครับจบลงแล้วนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ก็สำหรับคลิปช่องคนอีสานไกลถิ่นนะ
สนใจถ่ายรูปกับจระเข้นะครับเชิญด้านล่างได้เลยนะครับถ่ายรูปกับจระเข้
เอฟซีนะ สำหรับช่องคนอีสานไกลถิ่นนะครับผมในส่วนที่จะ
ครับวันนี้พิเศษสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
มาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการครับผมก็ในส่วนของฟาร์มจระเข้ก็ขอ
จะถ่ายหนึ่งคนสองคนสามคนหรือว่าถ่ายเป็นครอบครัวก็ได้นะครับเชิญเลย
จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องคนอีสานไกลถิ่นครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ